กองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ กองทุนเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน บริษัท Heran เอสเสวีกรุ๊ปจำกัด ผู้ประกอบการผลิตและติดตั้งถังไฟเบอร์กลาสกว่า 30 ปี บริษัทได้มีการพัฒนาและขยายกำลังการผลิตให้เพิ่มสูงขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ซึ่งต้องการความเชื่อมั่นในการผลิตแบบ OEM ทั้งในด้านกำลังการผลิตและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยสิ่งที่บริษัท Heran เอสเสวีกรุ๊ปจำกัด ยึดมั่นในการดำเนินงานคือ มาตรฐาน คุณภาพ และความสามารถในการผลิต
Key Success ของบริษัท Heran SME Group นะคะเราก็จะมุ่งเน้นไปที่ มาตรฐานแล้วก็คุณภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งมาตรฐานก็เราก็ได้รับการรับรองค่ะ จากมาตรฐานคุณภาพ ISO 9001 นะคะ แล้วก็ Green Factory ค่ะ ก็คือการที่เราได้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความปลอดภัยในโรงงานค่ะ บริษัทของเรานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตแล้วก็ติดตั้ง ถังน้ำและถังบำบัดน้ำเสียไฟเบอร์กลาสค่ะ ซึ่งเราก็มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ที่สามารถให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็แก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ในทุกๆปัญหาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงการที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาสินค้าของเราให้มีกำลังการผลิตเพื่อที่จะตอบเป้าหมายของลูกค้าได้อย่างตรงตามความต้องการของลูกค้าค่ะ
และเพื่อให้สามารถก้าวสู่เป้าหมายในอนาคตที่บริษัทได้วางไว้คือ การได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า ในฐานะของผู้เชี่ยวชาญในการผลิตถังไฟเบอร์กลาสขนาดใหญ่ที่มีความพร้อมในการผลิต และสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากที่สุด บริษัท Heran เอสเสวีกรุ๊ปจำกัด จึงขอเข้ารับการสนับสนุนด้านสินเชื่อ จากกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ ตามนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ให้กับผู้ประกอบการที่มีศักยภาพในการต่อยอดพัฒนาธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน
ก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ SME นะคะ ปัญหาและอุปสรรคที่โรงงานได้รับก็คือ ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้ค่ะทำให้มีผลกระทบกับยอดขายของโรงงาน ซึ่งเราก็ได้มีการทำโครงการที่จะมุ่งเน้นไปสู่ตลาดใหม่ค่ะ โดยการนำนวัตกรรมในส่วนของการผลิตของเราเอง แล้วก็นวัตกรรมในการผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่มา เพื่อที่จะมาตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่ ใช้ถังในการเก็บก๊าซชีวภาพพลังงานทดแทนค่ะ หลังจากที่เราได้รับกองทุนนะคะ ก็คาดหวังว่า นวัตกรรมใหม่แล้วก็กำลังการผลิตใหม่ของเรา รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ใหม่จะสามารถเพิ่มยอดขายให้กับทางบริษัทได้มากกว่า 20% ค่ะ
กองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ กองทุนเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนของ SME ไทย โดยกระทรวงอุตสาหกรรม